ค่ะชุดซ่อมคลัตช์ล่างนะคะตัวนี้เป็นของมิซู Cyclone นะคะมิซู Cyclone สตาด้า 30951 3/4 นะคะ มาดูก่อนนะคะลูกสูบ ก็จะมียางกันฝุ่นนะคะ สปริง ลูกสูบนะคะ ลูกสูบเขาจะมียางคลัตช์อยู่1ตัวนะคะ1ชิ้น แบบนี้เลยนะคะ ลูกสูบจะเป็นโครเมียมเนาะ มาดูความหนากันนะคะความหนาอยู่ที่19มิล แล้วก็วัดจุดต่อไปนะคะจุดนี้จะอยู่ที่ 21.5 มิล ตรงนี้นะคะอยู่ที่11มิล แล้วก็35มิล ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ